ทุกคนเราอยู่กันที่ตลาดปัฐวิกรณ์แหล่งช้อปปิ้งมือสองสุดฮิต
อ้าว ไหนบอกว่าจะพามาช็อปแบบรักโลกทำไมพามาช็อปของมือสองอะ
ไม่รู้อะไรซะแล้ว
อย่างการซื้อเสื้อผ้ามือสองเนี่ย ถ้าเทียบกับการซื้อเสื้อผ้าใหม่แล้ว ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึง แปดจุดสี่หนึ่ง ปอนด์ของคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าถึง สิบหกจุดสี่แปด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง และลดการใช้น้ำถึง สามร้อยสามสิบหก ลิตรเลยนะ ตลาดนี้มีทั้งเสื้อผ้า รองเท้า accessory ของวินเทจเยอะมาก ใช้ของพวกนี้ช่วยทำให้เกิดแฟชั่นหมุนเวียน น้องๆ ก็ไม่ต้องรีบกลายเป็นขยะที่ถูกทิ้งแบบไร้ค่า เริ่มกันที่โซนเสื้อผ้า มีทั้งแบบกอง เหมาะกับสายคุ้ยสุดๆ หรือถ้าใครไม่ชอบคุ้ย เขาก็มีแบบแขวนที่คัดมาแล้วให้ด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นโซนรองเท้า มีหลากหลายแนวให้เลือก โซนนี้สาวๆ อย่างพวกเราห้ามพลาด มีทั้งสร้อย กำไล หมวก คิดว่าอันไหนได้ใช้ก็จัดไปเลยจ้า ส่วนคนรักของวินเทจต้องมาโซนนี้ จานชามราคาถูกมาก และยังมีเครื่องปั้นดินเผา แผ่นเสียง นาฬิกา และของวินเทจที่น่าสะสมอีกมากมาย
ของมือสองที่นี่หลายชิ้นยังดูดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
ของที่บางคนไม่ต้องการแล้ว อาจเป็นของที่ยังมีประโยชน์สำหรับใครอีกหลายคน
การใช้เสื้อผ้ามือสองช่วยลดขยะจากเสื้อผ้า เป็นแนวทางในการช่วยลดปัญหา fast fashion แถมยังช่วย save เงินในกระเป๋าของเราได้อีกด้วย
ถ้าเพื่อนๆสนใจลองแวะมาได้ ตลาดปัฐวิกรณ์เปิดทุกวัน แต่ถ้าอยากดูของเยอะๆ แนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์ ลองเปิดใจให้เสื้อผ้ามือสองดูนะคะ บ๊ายบาย